สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ยุคนี้ไปไหนมาไหน ใครๆก็พากันจ้องจอกันหมด อ่อยไปก็ไร้ค่า หากเขาไม่เงยหน้าขึ้นมามอง ถ้าอ่อยต่อหน้าไม่ได้ ก็ตามไปอ่อยในจอเลยแล้วกัน ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู หก เทคนิคเปลี่ยนคนในจอให้มาเป็นคนในใจ นำเอามาให้คุณหนุ่มๆสาวๆได้ดูกัน วิธีอ่อยผู้ชายในช่องแชท ส่วนจะต้องทำอย่างไรบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง Lady First ผู้หญิงเริ่มก่อนบ้างก็ได้ครับ อย่ามัวแต่เขิน มัวแต่อาย เดี๋ยวผู้ชายหลุดมือไปไม่รู้ด้วยนะ ยิ่งในช่องแชทด้วยแล้ว จะว่าไป เผลอๆจะทักง่ายกว่า การเข้าไปทักกันต่อหน้าเสียอีก รวบรวมความกล้า แล้วพิมพ์ทักไปก่อนเลย ไม่ต้องกลัวจะถูกมองว่าไม่ดี เข้าไปในท่าทีของเพื่อน ถ้าเขาจะไม่สนใจ ก็ถือว่าได้เพื่อนเพิ่มอีกคนหนึ่งละกันครับ ข้อที่สอง รู้จักการรอคอย ท่องไว้ว่าช้าๆได้พระเล่มงาม หากคุณผู้ชายเขาจะตอบช้าบ้าง ก็อาจหมายความได้ว่าเขายังไม่ว่างคุย หรือเขายังไม่อยากตอบ อย่าไปตามจิก หรือกระวนกระวายจนเกินเหตุ การแสดงออกที่มากไป จะทำให้ผู้ชายกลัว หรือไม่ก็รู้สึกรำคาญ เขาอาจคิดว่าขนาดยังไม่ได้เป็นอะไรกัน ยังตามจิกขนาดนี้ ถ้าเป็นแฟนกันแล้วก็จะขนาดไหน ดังนั้นใจเย็นๆนะครับ แต่ถ้า สามสี่ วันยังไม่ตอบมาแล้วก็คงนกแล้วล่ะครับ ข้อที่สาม น้อยแต่มาก ทำให้น้อยแต่ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า อ่อยให้ดูมีราคา อย่าให้เขามองว่าคุณง่ายเกินไป อย่าพิมพ์ข้อความยาวเหยียด หรือส่งสติกเกอร์รัวๆ ออกตัวแรง คุณจะดูไม่แพงนะครับ แถมยังดูน่ารำคาญ ชวนเขาคุยด้วยการถามคำถามปลายเปิด ให้เขาได้พูดถึงตัวเองบ้าง หากเขาเองก็สนใจคุณอยู่บ้าง เขาก็จะถามกลับมาเองล่ะครับ ข้อที่สี่ มีข้อมูล คุณต้องรู้ข้อมูลที่เกี่ยวกับเขาบ้าง เช่น รู้ว่าเขาชอบอะไร สนใจเรื่องไหน จะได้มีเรื่องให้คุยกันได้ถูกคอ ไม่จำเป็นต้องพยายามคุยในเรื่องที่ตัวเองไม่ถนัด ให้หาเรื่องที่คุณเองก็สนใจเหมือนกัน มันต้องมีสักเรื่องแหละครับ วิธีหาก็อาจจะถามจากเพื่อนเขา หรือลองดูในไทม์ไลน์ของเขาก็ได้ อะไรที่เขาแชร์บ่อยๆ ก็เรื่องนั้นแหละครับ ข้อที่ห้า บอกลาก่อนบ้าง อย่าให้เขาเป็นฝ่ายจบบทสนทนาก่อนตลอด มันจะดูเหมือนคุณอยากคุยกับเขามากเกินไป เมื่อรู้สึกว่าเขาเริ่มตอบช้า ดึกแล้ว หรือคุยกันมานานเกินไปแล้ว ควรเป็นฝ่ายจบบทสนทนาก่อนบ้าง โดยจบแบบสวยๆ ด้วยการทิ้งท้าย เช่น ดึกแล้ว เดี๋ยวเราต้องนอนแล้ว ไว้มาคุยกันใหม่นะ มันจะทำให้เขาอยากคุยกับคุณมากขึ้นครับ ข้อที่หก เป็นตัวของตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องเป็นตัวของตัวเอง อย่าพยายามทำตัวเป็นแบบที่เขาชอบ เพราะคุณจะทำได้ไม่นาน แล้วจะเป็นตัวคุณเองที่อึดอัด ผู้หญิงมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้ว หามันให้เจอ แล้วใช้มันให้เป็นประโยชน์ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ หก เทคนิคเปลี่ยนคนในจอให้มาเป็นคนในใจ และนี่ก็คือเทคนิคการอ่อยแบบเซียน ผ่านช่องแชท ขอย้ำว่าทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติ มั่นใจและเป็นตัวของตัวเองนะครับ รับรองว่าไม่พลาดแน่นอนอ้ออย่าลืมดูให้มั่นใจก่อนนะครับว่าหนุ่มคนนี้ยังโสด ไม่อย่างนั้นระวังจะมีการดราม่าเกิดขึ้นนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ